เวลาเรากด checkbox นะครับ Input ตัวนี้เราจะ display none ไปนะครับ ไม่ต้องให้มันแสดงขึ้นมา แล้วก็ส่วนของไอคอนตัวนี้ อาจจะตั้งชื่อคลาสก่อนนะครับ class name check box wrapper นะครับ แล้วก็ check box เฉยๆนะครับ แล้วก็ส่วนของไอคอนก็จะเป็น icon wrapper นะครับ ซึ่งทำไมต้องมี icon wrapper ก็เพราะว่าตัวอย่างจากดีไซน์เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีกรอบกลมๆก่อนที่จะถึงไอคอน ไอกรอบกลมๆเนี่ยแหละมันคือ icon wrapper นะครับ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นไอคอนจะเป็นรูปภาพหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะจะมีส่วนที่เป็น icon wrapper ครอบมันอีกทีหนึ่งก่อน ด้านในก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า icon content นะครับ ต่อไปเป็น label นะครับ จะมีหน้าตาของไอตัวนี้ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือมี checkbox wrapper ครอบใหญ่สุดนะครับ แล้วก็มี input type ที่เป็น checkbox style display none ไว้เพื่อที่จะไม่ให้ user มองเห็นนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็น checkbox นะครับ แล้วก็ icon wrapper ส่วนที่เป็นกลมๆกลมๆตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็มี icon content ก็คือส่วนที่เป็นไอคอนอยู่ด้านในเนี่ยอยู่ด้านในเล็กๆนี้นะครับ หรือว่าเป็น ตัวที่เป็นกรอบใหญ่ๆ อันนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็น label ก็ label ก็ปกติ ก็คือตัวด้านขวาสุดนี้นะครับ ตัว checkbox เนี่ย เราจะใช้ CSS เขียนขึ้นมานะครับ โดยการที่เราจะรับอีเวนต์ก็คือถ้าสมมุติว่ามีการกดคลิกปั๊บเนี่ย เราก็ไปเพิ่ม class name ให้ ตัว CSS เนี่ยไปทำการเปลี่ยนสีปุ่มนะครับ ปกติแล้วเนี่ยไอตัว checkbox เนี่ยมันจะไม่สามารถสไตล์ได้นะครับ โดย default แล้วของ เบราว์เซอร์เนี่ยมันจะไม่อนุญาตให้เราไปสไตล์ checkbox นะครับ เราต้องสร้าง element ออกมาแยกเพื่อที่จะรับ event ไป แล้วก็เอาไปเซตไว้ใน input checkbox อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตรง input ก็ใส่ on change รอไว้ก่อนนะครับ ใส่ value ครับโทษทีใส่ value แล้วก็ import ตัวที่เป็น state เข้ามานะครับ use state เปลี่ยน value เป็น check นะครับ เปลี่ยน value เป็น check โอเคนะครับ ทีนี้ตัว checkbox นะครับ ด้านในเนี่ยมันก็จะต้องมี ไอคอนที่เป็นติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกแบบนี้แล้วก็เป็น div กลมๆนะครับ โอเคด้านใน checkbox checkbox นะครับ checkbox class name โอเค มี div ด้านในอีกตัวนะครับ เป็น ชื่อว่า checked นะครับ ตัวนี้จะใส่ไอคอนด้านในนะครับ type เป็น เช็คนะครับ โดยการ ใส่ ตัว and เข้าไปนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่ามีการเช็คเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือแสดงไอ้เครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรง class name นะครับ ก็ใส่ on click เข้าไปนะครับ ตรง on click เนี่ย เราก็อาจจะไปสร้างฟังก์ชันแยกเอาไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันชื่อว่า on check นะครับ ทีนี้ผมก็จะเรียกตัว hook นะครับ ที่เป็น set check นะครับ เอา set check มานะครับ แล้วก็ เครื่องหมาย nested นะครับ ตัวเครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็ตามด้วยเช็คนะครับ ก็คือกลับค่า false เป็น true true เป็น false นะครับ ใครเสร็จแล้วสร้างโฟลเดอร์ที่ Storybook นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อว่า checkbox นะครับ index.js นะครับ แล้วก็ตรง storybook index นะครับ ก็ import ตัวที่เป็น checkbox เข้ามานะครับ โอเค ตรงส่วนของ checkbox ที่อยู่ใน storybook นะครับ import React เข้ามานะครับ แล้วก็ story of นะครับ แล้วก็ import checkbox เข้ามานะครับ แล้วก็ add เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ เป็น with icon นะครับ with prefix icon นะครับ Import ตัวที่เป็นไอคอนมาจาก Ant นะครับ ใส่เป็น ใส่เป็นอะไรดี ใส่เป็น user ไปแล้วกัน จำชื่อได้ไม่กี่ตัว แล้วก็ with prefix icon label แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ส่วนของ checkbox นะครับ ให้ใส่ on change เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เช็คนะครับ แล้วก็ไอคอน แล้วก็ label นะครับ เอา label มาใส่ไว้ในส่วนของ div ที่เป็น label นะครับ แล้วก็ส่วนของไอคอนเนี่ย ก็มาใส่ไว้ในส่วนของไอคอนนะครับ แล้วก็ใช้ and operator เข้ามาช่วยในการ กรองด้วยนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ใส่ไอคอนมาเนี่ย ก็ไม่ต้องแสดงไอคอน wrapper หรือว่าไอ้กลมๆนั้นขึ้นมานะครับ ก็ให้มันเป็นแค่ checkbox กับ label ธรรมดานะครับ ส่วน on change นะครับ โอเค ตัว on change เนี่ย ตัว on change เนี่ย ก็คือเอา use state ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ state จากภายนอกนะครับ เอา on change ออกไปนะครับ ตรง on click เนี่ย ตรง on click นะครับ แล้วก็เรียก on change นะครับ
เช็คก่อนเช็ค
ส่วนของ on change เนี่ยสร้างเป็นฟังก์ชันเปล่าไว้ด้วยนะครับ เพราะกันเผื่อว่า ไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็เช็ค checked ตรงนี้เป็น false นะครับ ส่วนไอคอน ไอคอนก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ label ใส่เป็น string เปล่านะครับ มีใครไม่ทันอะไรตรงไหนไหมครับ ทันไหม โอเคกำลังทำอยู่ใช่ไหม ตรงนี้นะครับ ตรง display none ใส่ string ครอบ none ไปหน่อยนะครับ ลืมใส่มันใส่ none แบบนี้ไม่ได้นะครับ รีบพิมพ์ไปหน่อย ทันไหมครับ เสร็จไหมครับ เสร็จไหมเออใครได้แล้วบ้าง ใครได้แบบนี้แล้วบ้างครับ ได้ไหม อะไรนะครับ อะไรนะ
ลง Storybook
อ๋อ <laughs> ไม่ทัน อ๋อไม่ทันแป๊บนึงนะครับ ตรง Storybook อันนี้ใช่ไหมครับ โอเค เสร็จยังครับ อะไรนะครับ
ตรง component checkbox
คอม checkbox นะครับ โอเค
อาจารย์ hook ไปไหนแล้วครับ
ครับ
hook ไปไหนแล้วครับ
อะไรนะ
useState ไปไหนแล้ว
อ๋อ useState ผมเอาออกไปแล้ว ผมใช้ prop แทนนะครับ มีใครได้แล้วบ้างครับ ใน Solidbook โอเค
หน้าตาจะออกมาเป็นไงนะครับอาจารย์
หน้าตามันใช่ไหม จะได้แบบนี้ก่อนครับ
อ๋อ
หน้าไหน Solidbook เหรอ icon type มันต้องเป็นอะไร
Icon type เป็นเช็คครับ
รอ
อ๋อไอคอนไม่ขึ้นใช่ไหมครับ อ๋อ ถูกแล้วถ้าไม่ขึ้นถูกแล้วครับ เพราะว่า ตอนนี้เช็คมันเป็น false อยู่ ก็คือมัน and กับตัวนี้มันก็ไม่ออก ต้องให้เช็คเป็น true มันถึงจะขึ้นนะครับ อ้าวไอคอน ไอคอนนี้เดี๋ยว import ไอคอนเข้ามาก่อนนะครับ
การ import ไอคอน
ตัวนี้เป็น
แล้วไอ้ตรง ไอคอนตรงนั้น ให้ use icon มาใช้เลย
แล้วก็ อันนี้คือ
มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ใครที่ได้ มันจะมีเครื่องหมายถูก มีไอคอน user แล้วก็ hello icon นะครับ ถ้าปรับเช็คเป็น true แล้วเนี่ย จะต้องเห็นไอคอนขึ้นนะครับ ถ้าปรับเช็คเป็น false เนี่ย
อันนี้เป็นสีขาวแล้วก็ติดตาม
มันก็ต้องหายไป นะครับ ใครได้แบบนี้แล้ว ใครได้แล้วแบบนี้แล้วบ้างครับ โอเค
import นี้ก็เอา checkbox ลง
ใครยังไม่ได้บ้างครับยกมือหน่อย ซับช่วยดูหน่อยครับ สองคน
ไม่รู้ว่า
ตรงไหนนะครับ
ไม่
ตรงไหนครับ
มันใช้
<laughs>